อ่า กุ๊กกูสวัสดีค่ะทุกคน Warapornในฝรั่งเศสสวัสดีค่ะ มาจ้าพี่น้องจ้ามาเก็บยอดหน่อไม้ฝรั่งป่าต่อกับวราพรจ้ะ ตรงนี้งามเป็นเออเติดลายแห้ง นี่ นี่ค่ะพี่น้อง โอ้ย มันเยอะมันเยอะนี่ค่ะ เยอะมากเลย เนาะ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ ไหนๆก็มาแล้วเราก็ เก็บเลย เก็บเลยค่ะมีแต่อันงามๆ ค่ะ ค่ะพี่น้องขา ก็จะมีเออ สันแน่ยาวแน่เนาะ แต่มันก็เยอะบริเวณนี้ก็คือมันโล่ง อึ๊บ นี่ค่ะ เดี๋ยวใส่ถุงไว้ก่อน ทอบที่หลัง นี่ค่ะ โอ้ยตรงนี้ยังงามพี่น้อง นี่ยอดบักใหญ่จ้ะยอดนี่ สองยอดนี้ยังงามค่ะดำปื๊ดปื้อเลยจ้ะ มันบ่นี่ นะพี่น้องนะ โอ้หลายแห้งโอ้ยปุ่นน่ะ สางหลังอยู่ เก็บไปเก็บมาห่อนแล้วพี่น้อง สั้นๆเขาเก่าได้ บ่เป็นหยัง ยาวๆเขาก็หักเกิดเปาะ นี่หักเอาอ่อนๆ อย่างเงี้ยขึ้นมาใหม่ก็มีนี่อย่างงี้ตุปุเนี่ย นี่จ้ะ ตุปุเลยค่ะทุกคนนี่ ก็เด็ดเอาตุปุแบบนี้ว้ายนอนนี่ยังไงพี่น้องค่ะ ยอดนี่งามมากเลย อวบมาก เดี๋ยวสองอันนี้ก็งาม โอ้ยปุ่นหลายจักว่าจะเอาอันใดเนี่ย <laughs> เก็บบ่ถือค่ะ เก็บบ่ถืกโอ้ยมันหลายโพด พูนพูนมีแต่ยอดงามๆโอ้ คือแบบว่า วนเก็บอยู่หม่องเก่าอ่ะ นี่ค่ะเบิ่งดู งามมากเลยพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ วราพรจับกล่องสั่นก็ขออภัยเด้อจ้ะพี่น้อง ใช่ล่ะ อันสั้นๆมันขึ้นใหม่ก็ยิ่งอวบนะทุกคนนะอย่างนี้ เอาเลย ของป่าปีหนึ่ง มันขึ้นทีหนึ่ง เก็บไปกินได้ ค่ะ นี่ค่ะก็ เดี๋ยววราพรจะเก็บไปเรื่อยๆเก็บเสร็จแล้วจะให้พี่น้องเบิ่งเนาะ เอาป้านี่ป้านี่พี่น้องเดี๋ยวนะ พี่น้องคะแม่นเบิดใจอยู่ตรงนี้นี่ เนี่ย จังสิ นี่งามพี่น้องค่ะ มันแปลนให้เก็บได้ นี่ค่ะ มามามาซอยกันเก็บพี่น้องค่ะ ซอยวราพรเก็บเนี่ยจะได้ จะได้ไวๆเนาะ ก็ ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้าที่เข้ามา รับชมแล้วก็ มาเก็บยอดหน่อไม้ฝรั่งป่าเป็นหมู่กัน พี่น้อง โอ้ยมึงเนี่ย ใหญ่ๆอวบๆเบิ่งเด้อเพีย เบิ่งเด้อจ้ะ สะอ่อนบ่ ใหญ่ๆอวบๆ นั่งเด็ดเอาเด็ดเอาโลด นี่ค่ะพี่น้องค่ะ พุ่นไปทั้งพุ่นก็มีบ่อึด หมุนกล้องหมุนกล้อง โอ้ยทั้งนั้นก็มีบ่อึด โทษทีค่ะพี่น้อง ผู้ใดเก็บไปเก็บไปกะควรระวังเด้อพี่น้องค่ะอันนี้เป็นดอกไม้จ้ะพี่น้องค่ะ จ้ะ ก็ไม่ใช่หรอกเพราะว่ามันบานแล้ว เราก็ดูออกเนาะอือ ขอเป็นยอดตุ่มๆยาวๆแบบนี้ สั้นๆก็มียาวๆก็มีแล้วแต่ สัญญากินได้หมดค่ะ ทุกคน ขอให้เป็นยอด หน่อไม้ป่า ฝรั่งครับ นี่ค่ะ อึ๊บ อึ๊บค่ะ ค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้เก็บกะ จะได้ไปฝากหมู่นำพี่น้อง เพราะว่ามันมาแล้ว เอามาเก็บแล้วไหนๆเราก็เก็บ ไปเลยเพราะมาไกลมาก มื้อนี้นั่งรถไฟมาเด้พี่น้องค่ะ นั่งรถไฟมา บ่ได้บ่ได้มากับพ่อบ้าน ปีที่แล้วเนี่ยมากับพ่อบ้าน ปีนี้มากับหมู่เนาะ <laughs> เหมือนเดิมนั่งก็อยู่ในป่าพุด <laughs> เดี๋ยวบ่เห็นดอก <laughs> เห็นแต่แต่ถุง เห็นแต่ถุงเพิ่น โอ้ยตรงนี้งามพี่น้องค่ะ อุ้ยยอดนี้งามกายบ่ได้ นี่ ตรงนี้งาม เนี่ย ว้ายงามพุ่นน่ะ นี่นี่งาม เขาเลาะโอ้ยบักงามเลยจ้ะพี่น้อง อุ๊ย ว่าล่ะ ว้าย นี่ค่ะ มันแทงยอดออกมาแบบ อยู่หกๆจั่งซี้ให้งาม นี่ค่ะโอ้ยงามมากเลย อันนี้ก็ได้ คุณน่ะ งามบ่จ้ะพี่น้อง อ้าว เท่านี้แหละค่ะ โอ้ยงามคักพี่น้องตรงนี้ ยอดปักใหญ่สามยอดเลยปุ่มนี่อ่ะ โอ้เด็ดอย่างมันเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ อืม มีแต่ยอดใหญ่ๆอวบๆ เดี๋ยวค่ะ นี่ค่ะใหญ่ๆอวบๆใหญ่ๆยาวๆอวบๆค่ะทุกคน อึ๊บโอ้โห หักเอาหักเอาเลย เพียยอดนี้สูงแล้ว เอา ว่าสิเศร้าเก็บแล้ว <laughs> ว่าสิเศร้าเก็บแล้วบ่เศร้าเลยมาเห็นมาเห็นงามเก็บต่อแหมป้าโถสะอ่อนคัก ตรงนี้ มองมองที่เก็บสุปีละว่านี่ก็ได้ พอบ่ได้อย่างเงี้ยมึงเนี่ยโอ้ย งามมันงามเนี่ย โอ้โห งามคักพี่น้อง ตรงนี้ยอดใหญ่ อยู่ในป่าน้ำค่ะ โอ้ยนั่นอยู่ในป่าน้ำยอดใหญ่ เฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้ นี่แม่ นี่พี่น้องค่ะ อ้าว พอแล้วค่ะไป ได้ยินเสียงนกฮ้องบ่พี่น้อง นี่ค่ะ แสงอาจจะบ่ดีแน่เพราะเพราะว่า วราพรนั่นเอากล้องข้างหน้าพี่น้อง โอ้ยพุ่นน่ะอวบแฮงโอ้ป้าโถเพีย โอ้ยเสียงนกธรรมชาติค่ะฟังเสียงธรรมชาติค่ะทุกคน อืมอันนี้หน่อยเดียวก็มีนี่ แป๊บเดียวหักเอาหักเอาได้เต็มกำเลยจ้ะพี่น้องจ้าขอบคุณทุกการรับชมเลยจ้า สำหรับเพื่อนใหม่กดไว้ กดกระดิ่งไว้จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆของวราพรจ้าสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ ออกป่าแล้วจ้ะพี่น้องขาได้คนละถุงค่ะ อืม